โอเคฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับมาอยู่ใน Minecraft Pixelmon อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมคิดว่าเราเนี่ยควรที่จะต้องจะไปจับ pokemon ที่มันเก่งๆกว่านี้แล้วนะ เพราะว่าไปหอทีไรนี่แพ้ทุกรอบเลยนะโอ้โห แล้วก็ ใน อี พี นี้ก็นะ นั่นแหละตามที่บอกไปก็คือ เราต้องจับ pokemon ที่มัน เทพๆนะ ถ้าเจอเทพก็เอาหมดไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะเฮ้ยใครอะ ใส่ชุดหมีน้อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำอะไรครับ ก็มาดิ โอ้โห อย่างนี้เราต้องจัดการซะหน่อยละ สั่งสอนที่มาบุกถึงบ้านเรานะ ก็ใช้เป็น ใช้อะไรดีอ่ะ เป็นธาตุ normal ธรรมดา เราก็ใช้ normal กับ slash โอ้โห <laughs> เหมือนแบบแกล้งอ่ะ เหมือนแกล้งเด็กอ่ะ อันเนี้ย slash เราเวลเก้าสิบหก เขาเวลสามสิบอ่ะ กด โอ้โห นี่ ไง ดูถูกไหม ใช้ ท่าไฟ ใช้ skill ไฟใส่มังกรน้ำ Dragon Breath ลมหายใจมังกรเอาไม่ได้อะ slash ไป ธรรมดา โอ้โห อ่อนเกิน จะมาบุกฐานของแก๊งร็อกเก็ตในพวกนักเดินทางทั้งหลาย pokemon เทรนเนอร์ โอ้โห รู้สึกฝนตก เฮ้ย ฝนตกแบบนี้เราสามารถไป Deep Ocean ตรงไหนวะ Deep Ocean Water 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 ไม่เห็นมีเลย Deep Ocean นี่ไง Deep Ocean โอเค เดี๋ยวเราไป Deep Ocean เออ มาเจอไคโอก้า เขาว่ากันอย่างนั้นนะ ไป เกราดอส ฝนตกด้วย เฮ้ย ช้าจังวะ เกราดอสช้าจังอะโคโอเชียน นะ ดำน้ำดูสิ Deep Frozen นี่หว่าเนี่ย ไคโอก้าน่าจะหนาวนะตรงนี้ เฮ้ย ต้องไปทางที่อื่นเหรอ มันโค โค Frozen เนี่ย มัน เฮ้ย มันไม่ได้เลยนะเนี่ย แถวเนี้ย มันเป็น น้ำเย็นหมดเลยว่ะ โค Ocean หมดเลย เออ มันหนาวเกินไปนะ ไคโอก้าไม่เกิด เราต้องบินไปป่ะ บินไปตรงไหนอะ ว่าเราไปทะเลทรายกันดีกว่านะ โอเค ไปทะเลทรายดีกว่า หากราดอน ไป ใครมาถึงทะเลทราย หวังว่า <laughs> นะ หวังว่าจะเจอนะ กราดอนนะ เราจะยืนแบบว่า ยืน เอ เอฟ เค เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ในที่สุด ในที่สุดเราก็พบกัน ไม่มีทางหนีด้วยนะจ๊ะ ในที่สุดเราก็พบกันว่ะน้อง น้องจิบเบิล อ๋อ ใช้เป็นง่ายๆ ควิกบอล สบายๆ อืม จับเลย เฮ้ย ร่างแรก ร่างแรกยังไม่ easy อีกเหรอ ร่างแรกยังไม่ easy อีกเหรอ แล้วแบบว่าเราไม่มีตัวที่แบบว่า skill แบบ มีไหมเนี่ย Sleep Powder เราคงไม่ได้ใส่มาหรอกมั้งนะ ไม่มีจริง โอ้ my god <laughs> โอ้ my god Ultra Ball ไปดิ เลือดเต็ม เราต้องไปหาตัวที่มัน skill แบบว่า False Swipe อะ ต้องใช้ skill False Swipe จริงว่ะ อ่ะ Timer Ball เข้ามาสักทีกิบเบิล เฮ้ย ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมแก๊งร็อกเก็ตในการ์ตูนเนี่ยทำไมมันไม่ยอมใช้ไอ้นี่วะ ไม่ยอมใช้บอลจับ pokemon นะ พอเข้าใจได้นะ เวลาไปไปจับปิกาจูมันก็ต้องแย่งมาใช่ไหม มันใช้บอลไม่ได้ แต่ทำไมไม่ใช้บอลจับ pokemon ที่แบบว่า <laughs> มันเจอโดยบังเอิญอะไรเงี้ย หลาย อี พี มากนะ เออ หรือว่ามันไม่มีตังค์ซื้อก็ไม่เกี่ยวนะ ตังค์มันแบบว่าน่าจะมหาศาลนะ มีหุ่นยนต์อะไรมาทุกรอบ เนาะเนาะเราได้แล้วไง นี่ไง ต้องหาเรื่องคุยไปเรื่อยเนี่ย เจอเลย ไง โอเค เดี๋ยวเรามาหา pokemon แถบนี้ ทุกคนคิดว่า <laughs> ใน อี พี นี้ผมจะได้เทพสักตัวไหม เออ คิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะ หรือแบบ เฮ้ย ไอ้เชี่ยนั่นอีกแล้ว มัน มัน โอ้ ยืนอยู่ตรงนี้เลยเหรอ โอ้ ไม่เอาแล้ว <laughs> ผีหลอกวิญญาณหลอนตัวเนี้ย ไม่เอาแล้ว โอ้ย ที่นี่คือที่ไหนกันเนี่ย ฮะ เฮ้ย นกองนกเอี้ยง นกอีแร้ง เฮ้ย เอ้า อ้าว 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 ยังไง อ้าว อะไรเนี่ย ตัวเล็กเท่าลูกหมา เอ้ย แต่ร่างสามมันเป็นแบบเหมือนโกเลมตัวใหญ่ๆนะตัวนี้ pokemon ใหม่ๆนี่รู้จัก รู้จักมาจากการ์ด pokemon ทั้งนั้นเลยนะ อืม ถือว่าก็ใช้ได้อยู่ นั่นไง ได้แล้ว โอเค เฮ้ย เดี๋ยว มาฟ็อกซี่ มาฟ็อกซี่ ว้าว <laughs> โอ้ มายังไงล่ะ มาฟ็อกซี่ เอาเลย เอาเดี๋ยวนะ ลอง Quick Ball ไปก่อน ชิมลาง ชิมลาง อืม เวโนโซเราจะตายห่าแล้วตอนนี้ ถ้า Quick Ball ไม่ติดเท่ากับตายห่า โอ้โห เรียบร้อยดิ เปลี่ยนตัวดิครับ รออะไรอะ ไฟก็ต้องเจอธาตุดินเหรอวะ เราไม่มีธาตุหินเหรอ มา โอเค เราใช้อะไร มันใช้ Sandstorm เราก็ใช้ Sandstorm คืนดิ อ่ะ Ultra Ball ไปดิ Ultra Ball ไปดิ ไม่ได้ Ultra Ball ไม่ได้ แต่ก็ปาเรื่อยๆ อ่ะ มาฟ็อกซี่ เฮ้ย ทำไมไม่เข้าบอลนะ Hammer Ball เฮ้ย เข้าแล้วว่ะ อย่าบอกนะว่า โอ้ ไฟอะไร หืม ไฟอะไร อืม Hammer Ball เรื่อยๆ มาฟ็อกซี่ เฮ้ย อย่างวะ มาฟ็อกซี่นี่คือร่างสามใช่ไหมเออร่างสามของไอตัวจิ้งจอกน้อย Sandstorm เนี่ย skill เบาๆนะใช้ไปเลย ใช้จนกว่าเลือดมันจะสีแดงอะเออ แดงสักทีอะ Ultra Ball มันไม่เข้าบอลนะ เกมแม่งเออเกิน <laughs> เกมแม่งมักเกิน ตัวอะไรไม่รู้จับหมดแล้ว โมโหละมาฟ็อกซี่ไม่ยอมเข้าบอลงงเกม bug mod bug <laughs> ได้ไหมเจ้าตะขาบแมงป่องอ่ะได้ โอ้แป๊บเดียวมืดยังไม่เจอเลยกาดงกาดอนเฮ้ย เดี๋ยวอืมตะขาบพูดถึงตะขาบมันมาเลยว่ะเอาปะล่ะมันก็เท่ดีนะเฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเอาตัวใหญ่ตัวใหญ่เท่ จริงตัวใหญ่เท่ แล้วตัวนี้เป็นธาตุไฟด้วยใช่ไหมไอ้ตะขาบอะที่แบบว่าเราไปเล่น cobblemon แล้วมันอยู่ในนรกอะเออตัวนี้แน่ๆเลยใช่ใช่ใช่จำได้ละ แซนนะเอาแซนไปด้วยอะเอาหมดอะตอนเนี้ยแก๊งร็อกเก็ตเนี่ยถ้าแก๊งร็อกเก็ตคือในการ์ตูนมันใช้บอลจับ pokemon มาเยอะๆบ้างนะ คือยังไงซาโตชิแม่งแพ้เอาจริงๆเฮ้ยหนอนเอาเลยถ้าแบบเอาลองคิดดูว่าพวกแก๊งร็อกเก็ตนะมี pokemon หกตัวเท่ากับซาโตชิยังไงก็ชนะยังไงก็สู้ได้ไม่แพ้ก็ชนะน่ะอยู่แค่นี้แหละโปเกมง pokemon น่ะโอ้โหเรานี่คือเข้าข้างแก๊งร็อกเก็ตเต็มที่เลยนะ <laughs> อีจีนี่อีกแล้วลืมโอ้มันกูเห็นเขียวๆนึกว่าตัวอื่น ไอเวนเนี่ยเอาคัวเทลไปไอเวนเอาเอาคัวเทลทำไมไม่เข้าอ่ะคัวเทลเออฮะยังไงนี่ ไลแคนล็อกนี่คือมันเป็นธาตุ normal นะมาอาราคาแซมใช้เป็นไซคิก นี่อ่ะกูตายอีกอะกูตายอีกแล้ว Earthquake เอ้ยอะไร Close Combat ไหมล่ะ ต่อยมันอะเออยังมาเก่งโอ้โหหมามาอีกแล้ว Close Combat เท่านั้นเอา เอาหน่อย ต่อยมันโอ้โหกระเด็นไปดิหายไปเลยกระเด็นหายไปเลยเอากูก็ตาย ไอ้กู้เอาลงมาลงมาเลือดหายเฟรม ไม่ใช่ Dragon Blade Flamethrower เว้ยจบแล้ว ไอ้เหี้ย <laughs> จบละจบละเดินมาเจอตัวนี้จบละหนีเลยมันตามมาเปล่า ไปให้ไกลจากตรงนี้ไปให้ไกลจากตรงนี้เออเจอบอลเจอของ <laughs> เจอของเจอของเก็บก่อนเมื่อกี้เราก็ได้ เรียกว่าจิบเบิลมาเดี๋ยวเราเอาไปเวล ตัวที่จะต้องออกจากทีม รักษาก่อน <laughs> อย่าเพิ่งพูดเยอะรักษาก่อน โอเค ตัวที่ต้องต้องออกจากทีมตอนนี้อย่าบอกนะว่าคือเจ้านะนะพิชิบานะแล้วเราก็เอามาฟ็อกซี่นี่ก็น่าจะใช้ได้นะกิบเบิลมา ไอ้น้อง เราไม่มี อี พี เหลือแล้วอะเราไปลองหาทะเลทรายที่อื่นไหมเผื่อเราจะเจอนะหรือไปตรงนี้เนี่ย Fresh Water ผมว่าน่าจะมีพวกเกนินจาเกโคกะโอเคเดี๋ยวเราไป นี่ก็ได้นะโอเคไปกันเลย แล้วไอ้เราก็มาแบบว่าลืมรักษากิบเบิลแล้วที่นี่มันมีที่รักษาไหมเนี่ย โปเกมอนโปเกมอนเซ็นเตอร์อะไรเงี้ยนั่นไง โอ้ ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งขอรักษาหน่อยแล้วกันวันนี้ครับ โอเคโหเราต้องเราอ้อมไปดีกว่าเออง่ายดี fresh water fresh water ตรงนี้ก็ fresh water นะอ่ะเอ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะมีเสาอีกแล้ว เออ ตัวอะไรได้ตัวอะไรอ๋อป่าอะไรวะน่ะ เฮ้ยทำไมข้างหลังมันเหมือนแบบลูกดอกวะน่ะ <laughs> เฮ้ย ลูกดอก ปลาลูกดอกงานวัดเหรออ่ากดโอ้โหเราใช้ตัว pokemon อะไรเนี่ยฮะก็ใช้เกลดอสไปสู้เลยแล้วกันจบแล้วไอ้ไอ้หมอนี่เอาตัวเหล็กมานี่ไง อีปลาแม่งหน้าอย่างเออปลาลูกดอกชัดๆเนี่ยดูดิดูหางมันมันคือลูกดอกที่ว่า ไว้ปลาตามงานวัดอะได้เป็นนี่ใบนี่งับมัน งับงับมันงับเข้าหรือเปล่าอ้าวตายเลยว่ะ อ่อนเกินปลากระโห้จับเลยมี Water Stone ว่ะเอ้ย Water Stone เอ้ยตัวโง่ๆเนี่ยจับได้ง่ายเหลือเกิน <laughs> ตัวหน้าตาโง่ๆนี่จับได้ง่ายเหลือเกินนะ ไม่เจอตัวจริงๆเลยอะ ทำไมมันเงียบจังวะ เฮ้ย pokemon อยู่ไหนหมดวะเฮ้ยฮัลโหล pokemon อยู่ไหนหมด <laughs> โอ้ pokemon มันนกอะไรวะนะ นกเชียร์ลีดเดอร์นะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวกุญแจตัวกุญแจมันชื่ออะไรวะมันชื่ออะไรวะตัวกุญแจเนี่ยเอ้ย เก่งไหมตัวนี้ เคฟคีต้องทำเสียงแบบเล็กๆแหลมๆเคฟคี <laughs> Quick Ball จับได้เลยสำหรับผมแล้วไม่ว่า pokemon ตัวไหนที่โดนจับจาก Quick Ball คือ pokemon กาก กากกึด้วยนะเออเราไปกลับไป Deep Cold Ocean กันดีกว่าฝนตกด้วยอย่างนี้โอ้เดี๋ยวหันหน้าให้ตรงฟึบ เออ โอเคตรงไปนี่นะ แล้วก็ลิซาดอน ไป ไคโอก้าฉันจะจับแก Deep Ocean สวยดิตรงเนี้ย ลง มา เกลดอสทำหน้าที่ อยู่กับเกราดอสบอกเลยว่าสบาย Deep Ocean นะตรงนี้อ่ะรอนะรอแล้วรออีกนะหรือว่าเราต้องอยู่ข้างบน เกี่ยวไหม เราก็อยู่ข้างล่างได้นี่เพราะว่าเราก็เรียกว่ารวมเป็นหนึ่งเดียวกับเกราดอสแล้วเออไม่อยากไม่อยากเดินไม่อยากมุดเข้าถ้ำเท่าไหร่เพราะว่ามันดูดิมันเห็นแต่ท้องเกราดอสอะ Deep Ocean น้องกูอยู่ตรง Deep Ocean แล้วฮัลโหล ไคโอก้าว่ายวนๆแถวๆนี้แหละอ่ะ เฮ้ยไคโอก้าเฮ้ยเฮ้ย ไหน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  ไหนไหนเจอแล้วโอ้โห Come on baby come on come on baby โอ้โห มาแล้ว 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 Twister ไคโอก้า อุ้ย แล้วเราทำไมไม่ใช้ เราทำไมเราไม่ใช้ไอ้นี่ก่อนวะ Quick Ball อะ Twister Twister เรื่อยๆอ๋อเราเวลร้อยไง เราก็ต้องใช้ skill แบบอย่างนี้ไปเรื่อยๆ มาหน่อยเว้ย ฉันขอร้องล่ะเอา เอาตาบอลไปก่อน <laughs> เอาตาบอลไปก่อน จะได้หรือไม่ จะได้หรือไม่ เฮ้ย โห เราเตรียมบอลมาแค่สามแบบนะ ไม่ได้เอาแบบพวก รัวบอลอะไรอย่างนี้มาที่แบบว่าจับ pokemon น้ำ เกื้อเอาตาบอล บอลที่กากที่สุดในเกม เอาหน่อย อีกเงี้ย ทำไงดีวะ Sandstorm เหรอ เชี่ยกลัวตายยังเลยอะกลัวมันตายอะ Timer Ball Timer Ball เท่านั้น ไคโอก้า เอาคอมโม เอามายืนแท้งเฉยๆนะ เอามายืนแท้งเพราะว่าจะปาบอลอย่างเดียวตอนเนี้ย ตอนนี้มันเลือดแดงแล้วเนี่ย เฮ้ย เลือดแดงก็ให้จับหน่อยขอร้องล่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว ฝนตกแบบนี้ ต้องนอนแล้วปะขอขึ้นไปนอนก่อน นอน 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 อ้าวนอนไม่ได้นะ เอ้ย ปกติมันนอนได้เนี่ย อ้าว แล้วไง ช่างมัน รักษา pokemon ก็มาดูหน่อยซิไคโอก้า เราควรเอาตัวอะไรออกอะตอนเนี้ย ในเมื่อเราได้ไคโอก้าที่เป็น pokemon น้ำมา เป็นเทพแห่งน้ำนะ นั้นเราก็ขออนุญาตเกลดอสมึงกระจอกเกิน <laughs> กระจอกเกินอะไรนะมันก็เก่ง ขอดูหน่อยซิชื่อเสียงเรียงนามของ pokemon เทพไคโอก้า แต่ขอกินก่อน เรื่องกินเรื่องใหญ่ โอเค เฮ้ย แต่ตัวมันน้อยอ่ะ ตัวมันน้อยจังอ่ะ บินได้ไหม บินไม่ได้ เฮ้ย เป็นไง แก๊งร็อกเก็ตก็มี pokemon เทพนะครับ ถ้าตั้งใจจริงอ่ะ ขอร้องล่ะ ทุกคน <laughs> ได้โปรดอย่าดูหมิ่นดูแคลนแก๊งร็อกเก็ต แก๊งร็อกเก็ตนะถ้าเอาจริงอ่ะ ได้หมดทุกตัวนะบอกเลย แต่เราไม่มี อี พี เลยใช่ไหม เหมือนจะมีอันนี้ อันนี้อันเดียวเหรอเนี่ย โอ้โห เราไซส์อะไร ไซส์ L เฮ้ย ได้อยู่นะ ไซส์ L อ่ะ เวลก็เพิ่มเยอะอยู่ ได้ท่า Bite มาก็มาแทน Tackle แล้วก็เป็น พัฒนาร่างเป็นกาไบต์ เอาเรื่อง มาแล้ว อือหือ น้อน น้องฉลาม ทำไมเขาเขาเรียกฉลามกัน เพราะว่ามันมีครีบข้างหลังไง เออ มันมีครีบข้างหลังเป็นฉลาม โอ้โห ได้แล้วกาไบโอเคฮะ ก็เป็นยังไงบ้างนะสำหรับ part นี้ถือว่าได้เทพมาหนึ่งตัวนะ ก็คือไคโอก้านั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการปาให้ดู เอ้า ไปไหนแล้ว นี่ ไคโอก้า โอ้โห เฮ้ย มันก็ตัวใหญ่อยู่นะ ถ้าแบบดูในมุมนี้นะ เออ โอ้ อย่างที่สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องกับผมด้วยนะครับ ใน อี พี หน้าเราจะได้โปเกมอนเทพตัวอะไรนะ ก็ต้องรอติดตามรับชมกันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม